คิดถึงเธอจังเจ้าหญิงน้อยคนสวย
ผู้ใด
เฮียเบสสุดหล่อนะท่านเห็นจักเถื่ออยู่
มันก็ว่าถือมันน่ะล่ะ
แย่
มาอยู่
บ่ ได้ทานยังคะปลาร้าบอง
อันจ้ะ
เบสมันเลยสิหักเด้อ
มันหักแล้ว
ห่วย
มันหักเบิดแล้วล่ะ
ก็ใหญ่มันหักตืมตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
อ้าวว่าอะไรเฟซแล้วเนาะ
อ่ะไลฟ์เฟซเลยเตี๋ย อ๋อ
ไม่ได้ทำ
เขาอุตส่าห์ไลฟ์ TikTok เหรอ
ไปเอาไปไลฟ์เฟซ
โอ้ย ใส่นันดูตาแดงๆ
ไอ้นอนนอนหลาย
บอย แน่นอนบ่อิ่ม หนูนอนบ่อิ่มเจ้า พี่สายแนนสวยมากค่ะ อืมพูดถูกใจจังเป็นยังขอต้องบอกใส่ไม้เปล่าขอบอกขอใจกันเอาปิดไม้ก่อน กินบักคอน้องยังเจ ยังเลยค่ะ
เมาแล้วพ่อ
ยังมากัน <laughs> ยังมากันกินบักคอเลยพึ่งได้มาหมู่บ้านนี่เห็นบอพ่อได้มาหมู่บ้านนี่กะเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนบ่คันได้กิน แบ่งไปไว้กับเจ้าของนิดนึงแล้วก็เอาว่าจะมากินอยู่ห้องเสือกันบัดที่นี่มื้อเช้าน่ะตื่นแต่เช้าฟ้าวไปคันสมมุติว่ากินปุ๊บก็ย้านท้องเสีย มันสิบ่เป็นการเป็นงานเด้ ก็เลยพักก่อนก็เลยบ่คันได้กินบัดที่นี่ก็ว่าสิมากินนี่ล่ะวันนี้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวโฮมบุญก่อนเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังก่อนนะคะ เดี๋ยว รอ น้องบอสก่อนนะคะ น้องบอสไปเอาสายมาเชื่อมให้ยูสิได้ฟังมวนๆนะคะ อืมแต่บ่รู้ว่าสิร้องม่วนบ่ วันนี้นะคะ ใครอยู่นะคะ แล้วก็รับเชิญด้วยนะคะ ใครไม่อยู่ก็ไม่ได้รับเชิญนะคะ ถ้าเห็นใครก็แสดงว่าคนนั้นอยู่นะคะ
เยติไปก่อน
อย่าลืมทานปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบองมาถึงแล้วยังน้อเนาะ
หน้าตู้เย็น
อันใหม่
อันน้อยๆมันสามร้อยเอาเจ้ากินจักแท่งอันนี้ให้
สอง
พักผ่อนบ้างนะคะพี่สาย
หวานอยู่เลย
วันนี้แหละค่ะ น่าจะดึกอีกตามเคยวันนี้ สิเทน้องให้บอกแน่ เพลงหยังวะ
ขอสีเทศลองให้บอกแน่
เริ่มต้นวางไหนสิเทน้องให้บอกแน่
รู้เต็มอก
<coughs> น้ำตาหยดยังกดไหลตัวนั้นน่ะ สิเทน้องให้บอกแน่ ทุกคนมันเริ่มต้นว่ายังไงเพลงนี้น่ะ ไอติมคู่หรือเปล่าคะไอติมคู่ยังขอฉันได้กินอยู่แล้วกินอยู่ผู้เดียวนั่นสองอันเลยนั่น เอาไอติมมาสองอันแต่เอามาเพื่อเฮาอันหนึ่งบัดได้แท้มันกินสองอัน บ่ไอติมคู่ไอติมกินผู้เดียว
สิละลาย
อิ่มบุญจังเลยค่ะสายแนน วันนี้นะคะก็เอาบุญมาฝากพี่ๆทุกๆคนนะคะ ฝนตกค่ะตอนนี้ฝนก็ตก ได้ยินเสียงฝนไหม อ๋อขอบคุณนะคะแปลว่ายังน้ออาย กับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง บ่จบบ่หายแต่อายหานห่าง คือเป็นลายต่าง แท้น้อ กะจักแม่นยุ่งกะจักแม่นยากอีหยังแน่ แต่บ่แค่กันคือเก่าเลยเนาะ
เก้า
แต่หนัง
โอเคครับ
คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่ จักอายเป็นอิหยัง บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง มันจะอื้ออื้อเด้ บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง ให้นั่งบอกแม่นวะให้ให้ยังวะให้
ไอ้ดิวกลับบ้านมื้อใด
เดือนนี้นะสิอยู่ทั้งเดือนแหละ
นั่งเป็นให้นั่งเป็นให้
ฮะ
เดือนนี้นะสิอยู่ทั้งเดือน
ให้น้องเป็นผู้แพ
เรียนออนไลน์แต่
้
แต่ว่าเจออาจารย์เขาอาจารย์มัน
อย่าให้เด้อปะนั้นสิให้อีหยังล่ะปะเนี่ย โอ้ยเธอฉันหิวข้าวอ่ะ
ไปกินก่อนไป
เอาเธอถือโทรศัพท์ไปแป๊บนึงฉันไปหาเบิ่งก่อนว่ามันยังกินมันหิวข้าว
ไอทีมมาส่ง
กินน้ำแหน่
ไอทีมมาส่งหรือไม่
บ่มันบ่ทันได้เบิดเดะล่ะ
เอา จัดจะเพลงก่อนเอาห้อง
มาแม่ สวัสดีครับ
อยากฟังเพลงอะไรครับพี่เชล
ไลฟ์เฟซบุ๊กตอนไหน รอพี่บอสมาก่อนนะครับ
อืม
พี่บอสมือมิกมือซาวฮีดฮอยนะครับเขากำลังไปเอาสาย <laughs> สายมาให้พอดี สายเรา มันหาไม่เจอนะครับ ไม่ใส่เสื้อตัวนี้คือรอแท้
ไพ่วงสะท้อนตัวนี้
ให้โบ้ยบ่แม่น เสื้อตัวนี้ได้มาแต่โดนแล้วแหละแต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่ครับ
นั่นสกอตสกอต
อืม ไม่ฟรีบ่
เอาไปเรียกคือ
เรามาพร้อมความผิดหวัง
บ่ได้เลยดิ
ค้างมานะ
เออฉันหิวเขายังไม่ได้กินเลย ฉันหิวเขานะ เธอฉันหิวเขาพูดกับฉัน
อ่ะเอาไม้ฟรีไปกิน
บ่เอา
ไม่ฟรีอยู่แต่ไอติมซื้อ
ไปทอดไข่ให้กินได้ไหม
ไอติมกับฟรีไอ้สดก่อน
ไปทอดไข่ให้แน่หน่อย
อันอยู่ไป
เนี่ย
หิวเขา
พ่อดาบอกว่าไปเอาหรือเปล่า มึงก็ไปเอาเองเนาะ
เรา
แมน
อยากให้คุณภาพออกมาได้ดีไง
แมนที่แรกว่าบ่เอาก็ได้กับบ่ผมไปเอาเอง
รอก่อนรอก่อนมาแค่ดีแท้ไอ้ดีคนบอกเลย
รอนะครับทุกคนใครรอไม่ได้ก็ ต้องรอ คือเก่า
ชื่อ
ได้เดี๋ยวเขามาโฟก
เอาเลยเอาไป
ทุกคนรออยู่ บ่แจ้งเตือนเด้อศูนย์
อย่าตกใจเด้อถ้าเปิดไลน์เจอชื่อผู้บ่าวเก่า
อ่ามันถอดไข่บ้านไหนเร็วสองคนแล้วอ่ะ
ส่งอวยพร ตอนเช้าแวะมาถามข่าว
อื ม
อ๋ออันนี้เรียกชีวิพรนี่หว่า
ด้วยคำเดิมเดิม
หนูจะไลฟ์ใน อ่า เฟซบุ๊ก นะคะทุกคน รอน้องอยู่พอดีน้องออกไปเอาสายให้พอดีมันเชื่อมไม่ได้ ร้อยห้าสิบเก้าค่ะร้อยหกสิบศูนย์ร้อยห้าสิบเก้านี่แหละร้อยห้าสิบเก้าห้าเก้าหกสิบ
เอาลองเพลงดู
รอจ้าว่าสันสันรอแน่นได้นั่นไปกินเขาก่อนเนี่ยบ่ นั่นหิวเขาแล้วอ่ะ เอ็นดูคนหิวข้าวเนาะ จักน้อยท้องก็สิฮ้องสู่ฟังตัวบัดนี้บ่แม่นนั่นสิร้องเพลงแต่ท้องสิฮ้องสู่ฟัง นอนไล่ได้บ่ เรียวๆนอนไลฟ์เลยละกันนะฮะ เป็นได้ละบัดนี้เอาสิ สวัสดีค่ะ พี่สายแดงยังไม่กินข้าวค่ะ หิวข้าวมากเลยตอนนี้ ฝนตก คิดถึงนะคะ คิดถึงครับ คิดถึงทุกคนเช่นกันนานแค่ไหนก็จะรอ โอ้ยค้าง
สองทุ่มแล้ว นัดเพิ่นไว้ว่าสองทุ่มเด้
นัด
เลียดเลียดไปทำไม
เลทอีกแล้วติเลทสามเที่ยแล้ว
นัดผู้ใดสองทุ่ม
นัดแฟนคลับเฮา
ทุ่มหนึ่งได้เหรอ
นัดใหม่แล้ว
เล่นอีกอ่ะ อ๋อ มันก็ทุกคนเข้าใจเนาะ
เจออะไรไปเลยเจออะไรไปเลยจ้ะ
ทุกคนเข้าใจเนาะ
ว่าอะไรเครื่องนั้นไง
เออ ป้าดหนีอะไร
ไปกินข้าวก่อนจ้าหนูหิวข้าว
มันหนีก่อน ใช่นะ
ของอ้ายเจ็ดหมื่นกว่าน่ะ
ต้องค่อยๆ ที่
บ่มีแห้งถือไม่แล้วล่ะ วันนี้อนุโมทนาบุญสาธุกับน้องแนนด้วยนะคะ ครับผม สาธุค่ะ
ทอดไข่ร้อนๆกับข้าวเหนียวคือสิมีแรง
อ่ามันมันมีข้าวเหนียวมีข้าวสวยอยู่ มันหุงข้าวไว้อยู
ข้าวเหนียวห่อนห่อนนึ่งด้วยไฟ
อยากกิน ไข่ดาวเสีย
และใจทั้ง
ใส่ซอสมากก็สิแซ่บเนาะ
ดวง
โอ๊ย โอ้บ่มีแห้งไรแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณกล่องของขวัญด้วยนะคะ จากพี่ยุ้ย วันนี้มัดดังโงะค่ะทุกคน แน่นอน